สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีฮะสวัสดีครับ สวัสดีเย็นๆครับผมช่วงเย็น ช่วงเย็นช่วงเย็นเสร็จงานหล่อเสร็จงานหล่ออีกหนึ่งลำนะครับ กับล้อเวลนะครับสเต็ปยีราฟตัวสูงนะฮะ265/60 ขอบ 18 นะครับ คุณลูกค้าจากจังหวัดเลย นะวิ่งมาจากเลยแล้วก็ได้หล่อเลยนะฮะ สมความต้องการเลยนะครับจัดแบบหล่อๆให้เลยนะฮะ <laughs> นะครับสเต็ปนี้เป็นยีราฟซิ่งตัวสูงนะครับล้อเวลงานเลเซอร์2ก้านนะครับนี่เงาเงาช่ำๆแบบนี้ เนี่ยล้อช่ำๆแบบนี้ นะครับโอ้แดงแดงตัดจริงๆ นะครับชุบอุปกรณ์นะฮะ เป็นสีแดงตัดด้วยน็อตสีน้ำเงิน นะครับหล่อเหลาเอาการเสร็จเรียบร้อย นี่ฮะ เป็นสายตัวสูงนะครับ แล้วก็ มีโหลดหลัง ด้วยตรงเตงโหลดนะครับ เปลี่ยนตรงเตงสั้นเข้าไป ทำให้รถเตี้ยลงมา1นิ้วนะครับ ขอบคุณพี่เข้มครับแน่ลำนี้หล่อเลยพี่เข้มบอกหล่อเลยขอบคุณครับพี่ นี่ฮะ ลองดูครับ พี่ๆนะท่านไหนใช้ All New นะครับ All New รุ่นนี้อยู่ตัวนี้เป็นรถตัวแคปนะครับผมนี่ นะ ก็ประมาณนี้ครับพอเปลี่ยนล้อแล้วตอนแรกมาเป็นรถเดิมๆพอใส่ล้อแล้วก็แจมรอเลยทีเดียว นะครับ ยาง265/60เป็นสเต็ปยีราฟแคระ นะครับเป็น เอ้ยไม่ใช่โอ้มั่วแล้วผม เป็นสเต็ปของยีราฟตัวสูงนะครับ25/60นะครับแล้วก็มาเซ็ตซุ้มล้อนะครับให้ซุ้มล้อเหลือใกล้เคียงกันหน้าหลัง นี่ฮะประมาณนี้ รถตัวสูง D-Max ที่ผมทำบ่อยๆก็ ใช้ตรงเตงสั้นเข้ามาช่วยจะทำให้รถเตี้ยลงด้านหลังเตี้ยลง ลองสังเกตดูนะฮะอันนี้มีน้ำหนักบรรทุกนะครับมีบรรทุกล้อเดิมข้างหลังด้วย นะครับ นี่เวลาผมเซ็ตรถประมาณนี้ครับพยายามให้ซุ้มล้อมันเหลือใกล้เคียงกันประมาณนี้ นะท้ายจะไม่โด่งมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญ ความล้นของล้อหายห่วงครับรถตัวสูงมีโป่งล้อ นะครับขอบคุณพี่ชัยวัฒน์ครับบอกหล่อมากฝากแชร์ด้วยครับฝากแชร์ด้วย นี่ครับโป่งล้อประมาณนี้ ล้อไม่ล้นครับล้อไม่ล้นเข้าด่านได้สบาย นะครับเข้าด่านได้สบาย เนี่ยลองสังเกตดู ซุ้มล้อให้เหลือ ใกล้เคียงกันนะครับก็เปลี่ยนตรงเตงเข้าไป นี่ วันนี้ก็รอช่วงเย็นๆนะครับหลังเลิกงานนะฮะคุณลูกค้าบอกว่าเพิ่งมาจากจังหวัดเลยนะฮะก็จัดให้รอเลยแล้วกันนะครับแบบนี้ พี่ๆนะท่านไหนสนใจนะครับนี่ งานเงาเงาปิ๊งปิ๊งกระจกกระจกแบบนี้เลเซอร์สองฝั่งแบบนี้ มาได้เลยครับมาที่ร้านได้เลย มีรอคอยคุณลูกค้าอยู่นะครับผม ตัดดีจังเลย นะฉ่ำดีไหมครับ ฉ่ำดีไหมเอ่ย นะครับ สเต็ปคันนี้ข้างหน้าเท่าเดิม นะครับข้างหน้า standard เลย ข้างหลัง ใช้เป็นตรงเต็งโหลด1นิ้วนะครับผม นี่ประมาณนี้ ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยครับฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยอ่ะ Jack Automax <laughs> เปิดทุกวันนะครับ นี่ฮะจันทร์ถึงอาทิตย์เลย นะครับเปิดทุกวัน นะถ้าจะสอบถามเส้นทางก็ 084-5529977 เลยครับผม มีล้อให้เลือก ส่วนใหญ่ผมจะเอาล้อสเต็ปที่จบจบซิ่งซิ่งมาให้นะครับใส่แล้วจบใส่แล้วหล่อรอบเดียวเลยเปลืองเงินรอบเดียวเลย สวัสดีพี่ๆนะทั้ง30ท่านนะฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะครับผม นะฮะ อ่ะ สเต็ปนี้ ถ้าถูกจับมารับค่าปรับที่ผมเลยนะ เอาข้อหาล้อล้นอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าล้อมันไม่ล้นไง ผมเลยกล้ารับประกันพี่อลงกร พี่อลงกฎถามราคามานะครับปกติราคาชุดนี้ นะครับจะอยู่ 27,900 นะครับเป็นงานเลเซอร์2ฝั่ง ตอนนี้ก็จัดโปรโมชั่นเหลือ 23,000 นะครับผมล้อพร้อมยาง 23,000 นะฮะโปรโมชั่นสู้โควิด ผมลากมายาวๆแล้วล่ะตอนนี้นะฮะยังไม่มีกำหนดว่าจะหมดโปรเมื่อไหร่ นะครับราคาชุดนี้ 23,000 บาทนะครับ นะ ก็ ช่วงนี้ต้องเทครับต้องเท ต้องจัดโปรเทแล้วครับ นะจะได้พี่ๆนะจะได้รอๆกันนะอยากให้รอกลับบ้านกันทุกลำ นะครับผม นะนี่ประมาณนี้เลยฝากแชร์ด้วยนะครับเย็นๆแบบนี้พี่ๆนะน่าจะเลิกงานกันหลายท่านแล้วนะครับ ก็ ขับรถขับลาใจเย็นนะครับเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยกัน นะ ผมอยากให้เห็นหลายๆมุม นะครับขอบคุณพี่อลงกฎครับรอสุดๆขอบคุณครับ นะ มีหลายสเต็ปครับจะเอาเป็นเลเซอร์2ฝั่ง เอาเป็นเลเซอร์ฝั่งเดียว นะครับหรือจะเอาเป็นเลเซอร์ฝั่งเดียวขีดเงินเลเซอร์ฝั่งเดียวขีดแดงนะฮะหรือแบบเลเซอร์2ฝั่งแบบคันที่ผมกำลังไลฟ์สดอยู่นี่ นะครับก็มีให้เลือก นะครับ สนใจก็เข้ามาดูมาสอบถามก่อนนะครับผม นะฮะอยากได้อะไรเพิ่มตรงไหนอะไรยังไงนะฮะ เดี๋ยวจัดให้จบจบรอๆนะครับ ฝากแชร์ด้วยฝากแชร์ด้วยฝากแชร์ด้วยอ่ะเน้นย้ำเรื่องล้อไม่ล้น นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ step นี้อย่าลืมนะครับ step นี้มีเปลี่ยนตรงเตงนะฮะ ถ้าพี่ๆนะท่านไหนใช้ D-Max ตัวสูงอยากหล่อแบบนี้ สะกิดบอกผมด้วยนะฮะตอนที่มาเปลี่ยนล้อว่าเปลี่ยนตรงเตงด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ล้อครับผม พี่ผมชื่อล้อบอกว่าหล่อเลยครับโอเค ขอบคุณมากยังไงก็ฝากแชร์ฝากไลค์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีคลิปดีๆหล่อๆมาให้ชมเสมอฝากติดตาม Facebook ฝากติดตาม YouTube ด้วยนะครับผม วันนี้ ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ